สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดบ้านสุดหรูบนเนื้อที่เกือบ 1 ไร่ในโครงการ Chetawan Relieve house ย่านบางบัวทองกันนะคะ หน้าบ้านกว้างจอดรถได้ทั้งหมดประมาณ 8 คัน และได้ติดตั้งไฟ 3 เฟส เพื่อรองรับรถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ และด้านหลังที่จอดรถนะคะ จะเป็นอีกมุมหนึ่งเลยค่ะ เป็นสวนป่าและน้ำตกลำธารขนาดใหญ่ ไว้ให้ผ่อนคลายบริเวณรอบบ้านนะคะ รั้วของบ้านเปิดทิศทางลม ทำให้บ้านหลังนี้โปร่งลมผ่านได้ดี แม้รั้วบ้านจะสูงถึง 3 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันเลยค่ะ เข้ามาจะเห็นเลยนะคะ ว่าตัวบ้านมีเพดานสูงโปร่ง สูงถึง 7 เมตรเลยทีเดียวค่ะ ในบ้านและนอกบ้านมีกล้องวงจรปิด 8 ตัว วัสดุที่เลือกแต่ละชิ้นคัดสรรมาอย่างดีค่ะ ที่เห็นเลยก็จะเป็นฮัฟฟาเล่เกือบทั้งหลังค่ะ พื้นที่ที่เราเห็นนะคะ มีการเทพื้นหนาถึง 30 เซนติเมตร เจ้าของบ้านเป็นวิศวกร ตั้งใจทำบ้านไว้อยู่เองค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของความมั่นคงของบ้านเลยค่ะ กระเบื้องที่ใช้เป็นแกรนิโต้นะคะ เรามาดูอีกมุมหนึ่งของบ้านกันค่ะ สองประตูที่เห็นนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นห้องน้ำ ฝั่งขวาเป็นห้องครัวค่ะ และอีกฝั่งจะจัดเป็นมุมรับแขกหรือห้องโฮมเธียเตอร์ ไว้สำหรับปาร์ตี้สังสรรค์ได้นะคะ เรามาดูห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวมีการ built-in และติดตั้งระบบไว้เรียบร้อย พร้อมกับมุมรับส่งอาหาร นี่เป็นห้องน้ำด้านล่างนะคะ กว้างมากๆค่ะ เดี๋ยวพามาดูทางเข้าอีกทางของบ้านหลังนี้กันนะคะ ประตูที่ใช้เป็นระบบไฟฟ้า ประตูบานนี้จะไปทะลุห้องรับแขกค่ะ ส่วนมุมนี้เป็นเรือนรับรองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันก่อน แล้วค่อยมาชมเรือนรับรองกันต่อไปค่ะ ไปค่ะ ไปชมชั้น 2 กันนะคะ ขึ้นมาเราจะเจอกับกระจกบานใหญ่มากๆ เพื่อให้มองเห็นวิวด้านนอกค่ะ ต่อไปเราจะพาไปชมห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนด้านบนจะมี 4 ห้องนอนค่ะ มีอ่างจากุชชี่ 2 ห้อง และหลังนี้จะใช้ประตูไม้สักทั้งหลังเลย หน้าต่างอลูมิเนียมอย่างดี กระจกมีความหนา 6 มิลลิเมตรค่ะ ห้องนอนทั้ง 4 ห้องจะมีขนาดใหญ่ และก็มีห้องน้ำในตัว 2 ห้องนะคะ อีก 2 ห้องจะเป็นห้องน้ำกลาง เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรือนรับรองด้านล่างกันต่อค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเรือนรับรอง ขอพาทัวร์ชั้น 2 ให้ครบทุกห้องก่อนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นห้อง master ทั้ง 2 ห้องเลยก็ว่าได้นะคะ 2 ห้องนี้จะอยู่ติดกัน และมีระเบียงให้เราได้ชื่นชมบรรยากาศช่วงเช้าๆได้เลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นห้องนอนเล็ก 2 ห้องติดกันค่ะ ห้องนอนเล็กที่แทบจะไม่เล็กค่ะ ขนาด 30 ตารางเมตรขึ้นไป 2 ห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัว จะเป็นห้องน้ำกลางนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรือนรับรองกันค่ะ เราพาเดินทางมาหลังบ้านนะคะ ซึ่งเรือนรับรองสามารถเข้าออกได้หลายทางมากค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่ระหว่างเรือนรับรองนะคะ ก็จะมีที่นั่งเล็กๆ ไว้ให้นั่งชิลได้เลยนะคะ ตั้งวงกินหมูกระทะก็ได้ค่ะ เรือนรับรองจะมีห้องรับแขก 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 1 ห้องแม่บ้าน และถ้าใครอยากชมบ้านของจริง สามารถนัดล่วงหน้าเพื่อเข้าชมได้เลยค่ะ